โอกาสครั้งแรกของเราเลยครับกับการจับนักเตะยูโร 24+8 หรือเรียกว่าเป็นปีนักเตะที่ใหม่ที่สุดในเวลานี้ด้วยนั่นเองนะครับวันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่หลายๆคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาซึ่งไม่ว่าจะเป็นคุ้นตอนอยู่ซิตี้อยู่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์หรือเป็นฐานะของบาร์เซโลนานั่นเองนะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราก็จะมารีวิว İlkay Gündoğan ปี 24 ยูโรบวก 8 นั่นเองฮะ วันนี้ก็เรียกได้ว่าเล่นกับ full team โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ด้วยก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นกองกลางที่เล่นทั้งหมดตำแหน่งกลางรับกองกลางแล้วก็ตำแหน่งกลางรุกด้วยนั่นเองนะครับวันนี้เดี๋ยวพาไปดูว่าตัวแรกที่เราได้เล่นในช่องของเราเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดูในทีมกันเลยครับนี่เลยครับ İlkay Gündoğan วันนี้เล่นกับ full โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นั่นเองนะครับ overall ที่ได้มาบวก3เลี้ยงบอลบวก3ควบคุมบอลบวก3นั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเราจะแบบว่ายังไม่ได้เล่นนะตอนนี้คือถ้าเราเล่นแล้วเนี่ยก็จะเป็นช่วงท้ายไลฟ์ก็สามารถไปฟังสรุปคร่าวๆในช่วงท้ายไลฟ์แล้วกันนะครับซึ่งถ้าบอกกันตามตรงเนี่ยกุนโดกันหลายๆคนเนี่ยจับเขาเล่นตำแหน่งกลางรับบ้างตำแหน่งกองกลางบ้างตำแหน่งกลางรุกเนี่ยเราก็ยังไม่ค่อยเคยลองเล่นเหมือนกันนั่นเองนะครับไปดูเรื่องราคาก่อนเลยครับเรื่องราคาที่1ล้านล้านพลังเริ่มต้น123นั่นเองนะครับแล้วก็ skill ที่ได้มาคือ6ดาวเลยแล้วก็พลังแฝงที่มาอันนี้ถือว่าจำเป็นมากคือทางด้านของ swerve ครับเรื่องการจ่ายบอลเนี่ยโอ้โหเรียกว่าไม่แพ้เควินเดอบรอยเลยนะครับมีทางด้านของ technical dribbler เลี้ยงบอลหนี1-1ได้ดีแต่แนะนำนะว่าถ้าเราจะเล่นทางด้านกุนโดกันเนี่ยเราเลือกได้เลยว่าเราอยากเล่นเขาตำแหน่งไหนแล้วใส่พลังที่ได้รับจากโค้ชให้มันถูกกับตำแหน่งของเขาด้วยนั่นเองนะครับจุดเด่นที่เห็นได้ชัดของเขาคือพุ่งสูงมาถึง140คือการควบคุมบอลคือถ้าใครเล่นกุนโดกันเนี่ยแนะนำว่าพยายามแบบว่าฝึกการบังบอลแบบว่า control บอลเนี่ยกุนโดกันจะเล่นได้ดีมากๆเลยนั่นเองนะครับแล้วก็แต่ละตำแหน่งหลักๆก็จะมีตำแหน่งกลางรับกองกลางแล้วก็ตำแหน่งกลางรุกที่เขาถนัดนั่นเองนะครับสำหรับใครที่เล่นก็จะมี full บาร์เซโลนาโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แล้วก็เป็นแมนซิตี้แล้วก็ทีมชาติเยอรมันนั่นเองนะครับยังไงฝากกดไลค์กดติดตามด้วยแล้วเดี๋ยวเราพาไปดูว่ากุนโดกันในเกมเนี่ยจะทำได้ดีแค่ไหนจะเป็น playmaker จะเล่นตำแหน่งไหนดีเดี๋ยวรอสรุปกันท้ายไลฟ์กันเลยครับเฮ้ยแต่ก็ถือว่าเรื่องการวางบอลอะไรมันเยอะแต่คือมันไม่ใช่ตัวปั้นเกมนึกว่าวะเดี๋ยวขอต้องลองก่อน กลางรุกไม่รู้พี่แกได้หรือเปล่าเนี่ย วางให้เลยครับ ถึงตีนกองหน้าแน่ เรียบร้อยครับโอ้โหเลยว่าโยนมาให้ซานโชตบมาเอ็มเรชานลงมายิงเลยพอจับมาเล่นตำแหน่งกลางรับแล้วรู้สึกว่าเป็นตัวแบบว่าอันนี้โอเคได้อยู่นะครับ เมื่อกี้พอเป็นกองกลางรู้สึกว่ามันอาจจะทำอะไรได้มากไม่ค่อยสุดเท่าไหร่แต่พอเป็นตำแหน่งกลางรับเนี่ยถือว่าโอเคครับสวยงามครับ assist ไปให้ซานโชแล้วก็ซานโชตบกลับมากับบอล3จังหวะครับ ยิง โอ้โห low shot มาโกร้อย มาโก ร้อยไม่ได้ครับ ฮึบ กุนโดกันครับ ไหลมาก่อนครับ บังบอลถือว่าใช้ได้ครับ หมุนตัวมาหนึ่งที อุ้ยจุดโทษเลยครับโอเคครับกุนโดกันเรียกจุดโทษครับลูกนี้ สวยงามสวยงาม ลูกนี้คนสังหารไม่ใช่ใครครับกุนโดกันแน่นอนครับ โอ้โหแล้วเรียบนี้นี่ลูกนี้ก็จะต่อไข่ซะหน่อยครับนี่เทียโกซิวาเสียเหลี่ยมครับคนสังหารไม่ใช่ใครครับอี İlkay Gündoğan แล้วลูกนี้ก็ถือว่าเป็นลูกที่วัดใจกับ ทิปโบ เรียบร้อยกุนโดกันครับนี่ playmaker ของวันนี้นะครับ สวยงามครับมีประตูจนได้ครับวันนี้กุนโดกัน มันดูไม่ทื่อๆเหมือนปีอื่นอะปีอื่นมันจะดูทื่อๆหน่อย บัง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  โอ้แต่ก็บังได้นะกุนโดกันตัวน้อยๆบังได้ครับ บังได้ เฮ้ยแต่ว่าลองเนี่ยสามรอบนะแบบว่าวางบอลไกลไปให้แบบมาโกร้อยจับบอลไม่ค่อยอยู่กับซานโชหรือเป็นปีเก่าแล้ววะมันจับบอลไม่ค่อยอยู่อ่ะ จับบอลไม่ค่อยอยู่อ่ะนี่ลูกนี้นี่ตบกลับมาเอมเล่ชานครับสวยงาม ดักก่อนครับ ฮึบวางบอลมาบังก่อน ไปแล้วครับกุนโดกันตะบันได้ กุนโดกันตะโอ้โห แล้วโอกาสครั้งแรกของกุนโดกันในตำแหน่งกลางรุกครับ โอ้โห จ่ายลูกนี้ไม่เหลือครับ กุนโดกันยิงเข้าไปเลยอ่ะเพราะแมตช์เมื่อกี้เนี่ยลองจับเขาไปเป็น playmaker แล้วรู้สึกไม่ค่อยตอบโจทย์สักเท่าไหร่นะครับ ฮึบ มากุนโดกัน กุนโดกันออกไปริมเส้นบ้าง เปิดมาให้ลูกนี้มาโกร้อย ฮึบ ไหลมาให้เลยโอ้โห killer pass ลูกนี้มาโกรอย มาโกรอย ตบมาโอ้โหลูกนี้มาโกรอยไม่ได้เอามาแล้ว ปัน เรียบร้อยกุนโดกันครับโอ้โห จับพี่แกเล่นตำแหน่งกลางรุกครับ เอาเรื่องสุดๆต้องจับเขาให้มันถูกตำแหน่งหน่อยแล้วนักเตะทั้งทีมมันจะเล่นดีขึ้นเนี่ยดูดิจับกุนโดกันมาเล่นตำแหน่งกลางรุกทีเดียวคือดีขึ้นทั้งทีมเลยอ่ะ ดีดมาโอ้แล้วแฮตทริกเลยครับกุนโดกันแล้วดีดไซก้อยด้วยครับ โอ้โห นี่ เอาเรื่องจัดแล้วกุนโดกันครับแฮตทริกไปเลยครับนัดนี้ โอ้โหสุดยอดเลยครับจับพี่แกไปเล่นตำแหน่งกลางรุกแล้วรู้สึกว่าทำเกมได้ดีเลยครับ เล่นระบบเป๊ปครับบุกฝั่งเดียวแล้วก็ฝั่งตรงข้ามจะโล่งครับ ยิง โอ้ ลักไก่ซะหน่อยลักไก่ซะหน่อยเอาละครับ อี İlkay Gündoğan ครับเปิดมาลูกนี้ ฮึบเรียบร้อย ยิง เฮ้ย วอลเล่ลำน่ะ เดียพี่ยาวดีโลตัสครับ ยิงไม่ได้เราต้องโดนครับ เอ้ยบังก่อนบังก่อน สวย เปิดมาเลย เห็นกุนโดกันยิงยิง ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ สวยครับกุนโดกัน ไหลมาเลยโอเคสวยครับจอร์นซานโช มาโกรอย มาโกรอย1 assist จ้าผมกุนโดกันครับนี่จ่ายให้เลยครับ โอ้โหกว่าจะได้ครับดูฮะ killer pass ทีเดียวมาโกรอยหลุดเลยครับ ขึ้นนำ 1-0 ครับโอ้โห แล้วเป็นใครไม่เป็นครับเป็นเข้าทางกุนโดกันบวก8ครับซอตเตอร์แบ็กครับโอเคสวยครับรู้ว่าครับ ฮึบ มา โอ้ยบัง ต่อใครหนึ่งที โลเรียบร้อย1 assist 1ตัวครับผม โอ้โหสุดยอด İlkay Gündoğan ครับ เป็นใครไปไม่ได้ครับ İlkay Gündoğan ครับผม1ประตู1 assist แล้วโลด้วยซ้ายครับไม่พลาดครับลูกนี้ ฮึบ ไปแล้วกุนโดกัน กุนโดกันตะบันได้ กุนโดกันตะบันได้อู้มันเสียเหลี่ยมได้ฟรีคิกครับ ลูกนี้น่าจะไม่เหลือครับ ลูกนี้โอ้ยิงไม่ข้ามกำแพงหรอเมื่อกี้ยิงตั้งแรงนั่นน่ะ งบเหลือแสนกว่าครับแล้วคนที่ยิงไม่ใช่ใครครับเป็นทางด้านของ İlkay Gündoğan ครับอันนี้ออกปะวะเนี่ย โอเคโหนึกว่าจะออกแล้วกุนโดกันครับ
ขอสูตรตีบวก8ครับ
โอ้ยขอบคุณ donate ด้วยครับโอ้โหเอาลำพังพี่ตีบวก2ยังแตกเลยครับน้องชายพี่ ไม่มีสูตรเลยครับแต่ว่าเห็นเขาบอกว่าไอ้น้องที่รู้จักตีรอบประมาณ3ตัวก็มีโอกาสตีติดอยู่เหมือนกันนะ แค่มีโอกาสนะเพราะว่ามันก็โอกาสติดมันก็ยากครับสูตรมันไม่มีครับมีสูตรเตี๋ยวอะไรไหมล่ะสูตรเตี๋ยวอ่ะ โอ้ยากละยากละ วางไกลให้เลยครับมาโครอย นัดเดียวเลยครับคุณโอกัน กุนโดกันอุ้ยจุดโทษเลยครับ โอ้โหพักอกแล้วทิ้งตัวเลยครับโอ้โหเดซยี่บอกอ้าวออกจากประตูไปเลยครับลูกนี้ มาโกรอยต้องพักบอลไว้เลยครับเพราะว่าตัดเข้าในไม่ได้ครับลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับ เอาเลยครับการสังหารจุดโทษครั้งที่2ของ İlkay Gündoğan ครับเราก็เลือกที่จะยิงไปมุมเดิมของเขาครับ เรียบร้อยครับ ความนิ่งไว้ก่อนครับ กุนโดกันวันนี้โอ้โหเรียกว่าเป็น playmaker แบบเหนื่อยเลยครับกุนโดกันครับ ยูโรบวก8ครับกุนโดกัน2ลูกก็วันนี้มาจากจุดโทษทั้งคู่ด้วย นิดเดียวครับ กะจะ killer pass งามงามให้แล้วครับ อาจจะงามงามซะหน่อยครับเบียดซะหน่อยครับฮูเมล แต่ด็อกบาร์นี่คือเบียดพี่แกลงยากจริงนะ ไหลมาเอาเลวันดี้90ทีสุดท้ายพี่เกม เรียบร้อยครับ1 assist ด้วยครับ2ประตู1 assist จากอีคายกุนโดกันครับ โอ้โหแล้วโดนนำไปก่อน 2-0 ตบกลับมา 3-2 พลิกเกมเลยครับ น่าจะชนะไปด้วย action นี้ครับโอ้โห ความนิ่งครับ ฮึบ คืนมาก่อนครับเลวันดี้ไป ไหลมาเลยกุนโดกัน ยิงอุ้ย ยิงเรียบร้อยกุนโดกันนะ โอ้โหลูกนี้ นี่ ยิงท่าอะไรก็ไม่รู้แต่มันเป็นประตูอะไรครับ แม่ความสามารถเฉพาะตัวของยูโร24+8ครับโอ้โหอะไรวะเนี่ย วันจะไปไม่ลา เกี่ยวสวย เฮ้ย โลเรียบร้อยครับ1 assist จากทางด้านของอีคายกุนโดกันครับโอ้โหเป็นไงแล้วตบเข้ามาคือเลวาไม่พลาดอยู่แล้วครับกุนโดกัน1 assist ไปก่อนครับ จริงนะจับมาเล่นกลางแล้วคือดีมากครับ เกือบไปแล้วไหมล่ะ เฮ้ยไหลมาให้ ยิงโอเคครับกุนโดกันครับโอ้โหเติมขึ้นมายิงลูกนี้ครับ โอ้โหกัปตันทีมชาติเยอรมันครับนี่เป็นไงเติมขึ้นมายิงนี่ครับมันจะไปเหลือหรอเรียบร้อยแล้วครับสำหรับกุนโดกันเดี๋ยววันนี้เราจะมีสรุปช่วงท้ายไลฟ์กันนิดนึงนะครับ หลายๆคนอาจจะแบบว่าเอ้ยพี่ปิงลองสรุปไว้หน่อยครับในแต่ละคลิปเวลารีวิวนักเตะโอเคเดี๋ยววันนี้จัดให้ครับซึ่งตอนนี้เนี่ยในคลิปเนี่ยเราลองไปทั้งหมด3ตำแหน่งด้วยกันซึ่ง1เลยในตำแหน่งกลางรับเนี่ยถามว่ามีข้อดีไง1เลยคือเป็นตัว playmaker แบบ 100% เลยย้ำว่า playmaker แบบ 100% ซึ่งไม่มีการเติมเลยไม่มีการเติมขึ้นเติมสุดคือแบบว่า standby เป็นแบบว่าถ้าเราคิดภาพไม่ออกให้คิดถึงแบบว่าจอร์แดนเฮนเดอร์สันอ่ะเป็นตัวบัญชาเกม control บอลแค่นั้นเลยจะไม่เติมจะไม่อะไรจะอยู่แค่นั้นจริงๆนะครับแล้วก็บอกเลยว่าเรื่องพลังแฝงจากโค้ชมีผลมากๆตอนที่เราเล่นตำแหน่งกลางรับเนี่ยเราใส่เล่นเกมรับโอ้โหกุนโดกันถือว่าเป็นตำแหน่งเกมรับที่แน่นมากแต่พอขยับมาเล่นตำแหน่งกองกลางอันนี้พี่รู้สึกว่าคือมันไม่ได้โดดเด่นกว่าตัวอื่นนะถ้าสมมติว่าเล่นเยอรมันในตำแหน่งกองกลางมีพวก บัลลักพวกโคนี่โคอะไรมันทำได้ดีอยู่แล้วสำหรับตำแหน่งกองกลางพี่รู้สึกว่าเฉยๆแต่ว่าพอเรามาเล่นตำแหน่งกลางรุกเหมือนกับใน full team นี้เนี่ยครับโอ้โหพอจับเขาเล่นตำแหน่งกลางรุกหนึ่งเลยครับเราใส่ไปเลยครับไซเลนครับแทรกซึมพื้นที่เบียดกระทิงทำได้ดีแล้วก็การยิงบริเวณในกรอบเขตโทษในเรื่องการ low shot ครับกุนโดกันเนี่ยเจ้าของไอดีก็บอกว่าเอ้ยเจ้าของไอดี ทำได้เต็มที่เลยนะครับเราก็เลยจับกุนโดกันเล่นตำแหน่งกลางรุกโอ้โหผลลัพธ์ที่ได้มา1เลยครับกองหน้าวิ่งหาช่องได้ดีขึ้นครับ2ปีกสามารถเล่นได้แบบอิสระเลยเพราะเรามีตำแหน่งกองกลางที่มี swerve แล้วก็มี playmaker ในการปั้นเกมด้วยนั่นเองนะครับก็ถือว่าเล่นตำแหน่งกลางรุกเนี่ยถือว่าให้เต็ม10เลยแล้วกันนะครับแล้วก็ใครที่เคยเล่นกุนโดกันปีไหน มีแนวทางสไตล์การเล่นยังไงลองคอมเมนต์บอกคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็คลิปหน้าอยากดูตัวไหนที่เป็นแบบว่ายูโรบวก8หรืออยากดูทีมไหนเพิ่มเติมแสดงความคิดเห็นด้านล่างนี้ไว้เลยครับเดี๋ยวไว้เจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ID Game by at o บริการรับซื้อและขาย ID เกม FC Online ไม่ว่าจะเป็นทีมพร้อมเล่น M ล้วน ของใหม่อัปเดตตลอดแถมไม่มีบริการปั๊ม M โอน M รับดึงนักเตะหายาก
ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องเส้นสนามด้วยละกันเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ดูคลิปเก่าๆนี่เลยฮะตามไปดูกันได้ไว้เจอกันใหม่ครับ